สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ ยังพาทุกคนอยู่ที่เมือง Kolding นะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี แรกด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็พาทุกคนมาที่นี่ค่ะเป็นบ้านนะคะบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง Kolding นะคะทุกคน เป็นบ้านที่ สมัยก่อนนะคะก็ ใช้เป็นบ้านของพลเรือนนี่แหละค่ะ ตึกสีแดงๆนะคะที่บอกว่าเป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็อายุอานามประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม ปีค่ะสร้างขึ้นในคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะทุกคน มาถึงปี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ปีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นด้านหลังค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านตัวบ้านจะเป็นอิฐผสมไม้ค่ะทุกคนที่เห็นเป็นสีดำๆนะคะเป็นเส้นสีดำๆนั้นคือเป็นไม้นะคะ แล้วก็ตรงสีแดงๆนั้นคือเป็นอิฐค่ะแล้วก็ทาสีนะคะ ถัดจากหลังเมื่อกี้นะคะก็มาด้านหลังของตัวตึกสีเหลืองค่ะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ คิดว่าน่าจะสร้าง ในราวๆปีที่ใกล้เคียงกันค่ะตึกระหว่างตึกสองตึกนี้นะคะระหว่างสีแดงแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีแดงด้านหลังนะคะ ค่ะก็พาทุกคน เดินดูรอบๆแล้วนะคะก็ออกมาเหมือนเดิมนะคะที่จะไปสู่ Walking Street นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะพาทุกคน มาที่ Walking Street ค่ะ เนี่ยค่ะ Walking Street อันนี้เป็นด้านหน้าของตึกสองตึกเมื่อกี้นะคะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะเดนมาร์กมีร้าน genbrug นะคะหรือว่าร้าน reuse นะคะ อยู่ทั่วๆไปเลยค่ะอยู่เยอะแยะมากมายอยู่ทุก corner อยู่ทุกหัวมุมเมืองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะพาทุกคนมาที่ซอยไนท์คลับค่ะเป็น เป็นซอยที่ เรียกว่าเป็น เฉพาะไนท์คลับเลยก็ว่าได้นะคะมีเป็นร้านเบียร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับร้าน ร้านเบียร์เชียร์บอลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเงียบๆนะคะ ตอนกลางวันนะคะ แต่ก็มีบางร้านนะคะเปิดนะคะ อย่างสมมติร้านนี้ก็เปิดนะคะ ถ้ามีป้ายข้างหน้านะคะ หรือว่ามีเก้าอี้มีที่เขาเตรียมไว้เขาก็เปิดนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีคนมาเยอะนะคะ บางร้านก็เห็นไหมคะ มีคนนั่งแล้วนะคะ ก็เปิดกินกันไปตั้งแต่หัววันค่ะ ค่ะสำหรับเดนมาร์กนะคะ ก็มีบริษัทผลิตไวน์ผลิตเบียร์ผลิตเหล้านะคะ อยู่หลายบริษัทเลยนะคะ โดยเฉพาะเบียร์นะคะ มีเป็นร้อยๆเจ้าเลยค่ะ เอาไว้มีโอกาสนะคะ แม่ Thong Ek จะพาไปดูวิธีทำเบียร์นะคะ ไปที่โรงเบียร์กันเลยค่ะ เพราะว่าน้องสาวของคุณพ่อ Thong Ek เขามีบริษัททำเบียร์ค่ะทุกคนไว้ติดตามนะคะแถวนี้ก็เป็น Walking Street ค่ะ นั่นแหละค่ะ เกนบุกเจออีกแล้วนะคะ ร้าน Reuse อยู่ซ้ายมือ ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอตึกรามบ้านช่องก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของซะส่วนใหญ่ข้างบนก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้คนเช่าค่ะ ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นไนท์คลับซะส่วนใหญ่นะคะ ตอนกลางวันก็อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่ายังไม่เปิดนะคะ ก็เงียบอยู่ค่ะ ค่ะ พาทุกคนมาต่อที่ใจกลางเมือง Kolding นะคะ ตึกที่เห็นนะคะ ก็เป็น parliament ค่ะ เวลามีงานที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็เจ้าเมืองก็จะมาพูดหรือว่าปราศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็มีเขาเรียกว่าปราศัยเรื่องสงครามที่ยูเครนนะคะ ค่ะ ทุกคนจะเห็นไม้เลื้อยขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่ผลิใบนะคะสำหรับตอนหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็ ก็จะใบไม้ก็จะกลายเป็นสีแดงสีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตึกนี้ เนี่ยค่ะ ด้าน ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตึกข้างๆกันค่ะ ข้างๆกับตึกเมื่อกี้นะคะ เป็น ตอนนี้เป็นออฟฟิศของเจ้าหน้าที่ทำงานให้กับทางอำเภอนี้แหละค่ะ ให้กับเมืองเมืองนี้ค่ะ แล้วก็ตึกแถวๆนี้ค่ะ ก็ถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่าประมาณไหน เดินไปเดินมาค่ะ อยู่ใจกลางเมืองเหมือนกันข้างๆตึกพาราเมนต์นะคะ ก็จะเจอเขาเรียกว่าร้านขายของเอเชียค่ะ เป็นร้านแขกนะคะ เขาก็เอาผักไทยค่ะมาขายนะคะ ผักเอเชียมาขายนะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ มีมินส์นะคะ มีเนี่ยค่ะ เป็นผักไทย มีผักชี ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็มีมะพร้าวอ่อนนะคะ ลูกละสามสิบโครน อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีมะเขือด้วยนะคะทุกคน มะเขือเปราะ แล้วก็ข้างๆกันสีเขียวๆนี้เป็นมะละกอค่ะ แล้วก็ตะไคร้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงค่ะ ด้านล่างข้างๆกับหอมแดงนั้นก็จะเป็นเผือกค่ะ แล้วก็มันเทศ ส่วนบริเวณชั้นนี้ก็จะเป็นขิง เป็นกระเทียมนะคะ เป็นแตงกวา แล้วก็เป็นกะหล่ำปลีคล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ ตรงนี้ อันนี้มีมันสำปะหลังด้วยนะคะทุกคน กิโลละสามสิบโครน หนึ่งร้อยห้าสิบ มีพริกแดงนะคะ แล้วก็พริกเขียว เนี่ยค่ะ แล้วก็มีเจ้าฟักแฟงค่ะ ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้ค่ะ เป็นส้มนะคะ แล้วก็มีพวกแอปเปิ้ล มี อันนี้มีอะไรเอ่ย มีทับทิมนะคะทุกคน ทับทิม แล้วก็ข้างๆทับทิมจะเป็นลูกแพรค่ะ เข้ามาข้างในก็มีข้าวสารค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านแขกเขาจะเอาข้าวสารแถบๆประเทศ ตะวันออกกลางค่ะ มาขายเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีของไทยด้วย มีเวียดนามด้วยนะคะ มาขายปนกันไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีพวกถั่วสารพัดถั่วนะคะ ร้านนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสไทย ซอสเวียดนามมีหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนที่เห็นอยู่มีของไทยเยอะแยะค่ะ หาได้โดยทั่วไปเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีทุกยี่ห้อ แล้วก็ของแช่แข็งนะคะ อาหารแช่แข็ง อาหารทะเล พวกปลา กุ้งนะคะ ปลาสวายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามทองเอกไทยเดนมาร์กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ